ผมชื่อดามธีรธรรมมานุษย์ครับ ผมตื่นเต้นครับ เพราะว่าไปค้นพบว่าจุดเริ่มต้นของการพัฒนาคนที่ได้ผลเนี่ย มันเป็นการเริ่มต้นที่ทุกคนสามารถไปทำได้เลย นึกถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้น คือมีหลายประเทศในโลกใบนี้นะครับ เริ่มต้นคือเขาอยากพัฒนาแหละ แต่จุดที่เขาเริ่มต้นเนี่ยมันเหมือนจะยากลำบาก แต่เขาเจาะไปที่การพัฒนาคน พอพัฒนาคนได้ผลแล้ว ประเทศของเขามีการพัฒนาแบบก้าวกระโดด ได้เร็วมากๆ ทุกท่านครับ เข้าประเด็นเลยนะครับ มันคือการที่คนเราครับ ทำอะไรได้หลายอย่าง แต่การที่เรามาพัฒนาเจตนาดีให้มีพลังยิ่งขึ้น มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย มันจะช่วยนำไปสู่การที่ตัวเราเองเนี่ยจะมีการพัฒนาอย่างมาก ผมไม่ได้บอกบอกว่าเป็นการก้าวเรื่องล่วงหรือก้าวก่ายนะครับ การพัฒนาสังคมและประเทศชาติ แต่ผมอยากให้มองในลักษณะของการร่วมพิสูจน์นะครับ ว่ามันจะจริงไหม เพราะว่าผมชื่อดามธีรามนุษย์ ผมบอกไปตรงๆนะครับ เป็นคนไทยครับ สามารถสืบเสาะหาได้ว่าผมอยู่ตรงไหน คือเป็นการขอความกรุณาแบบ ถ้าขอร้องได้นะ ผมก็อยากจะขอร้องให้ท่านเนี่ย บอกต่อวิดีโอนี้นะครับ ไปลองเลยนะครับว่าพัฒนาเจตนาดีให้มีพลังและคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย ทำยังไงท่านออกแบบได้เอง แต่ผมจะยกตัวอย่างแบบที่ผมทำนะครับ แล้วผมจะทำให้เคยชิน ก็คือทุกครั้งก่อนตื่น ผมจะมาใส่ใจตัวผมเองครับ รักรู้สึกดีและดีกับตัวผมเอง เช่นการนวดตนเอง การใส่ใจว่าเราจะทำอะไรดีนะ มันถึงจะดีนะครับ ตรงเวลาก็คือผมทำทุกครั้งก่อนก่อนตื่นนั่นแหละนะครับ แล้วเริ่มดีจริงจากเล็ก คือเราไม่ได้ไปแบกว่าเราแบกสังคมประเทศชาตินะครับ เราแบกคนอื่น แต่ผมจะเริ่มดีจากตัวผมเอง จากห้องนอนของผม จากจุดเล็กๆน้อยๆที่ผมทำได้ แล้วจากนั้นครับ มันจะไปต่อได้เอง แปลว่าอะไรครับ การไปต่อก็คือ การที่เราเคยรักและดีกับตนเองแล้วเนี่ย รู้สึกดีแล้วเนี่ย เราสามารถปรับความรักรู้สึกดีและดีกับตนเองนั้น ไปดีกับการทำงานของเรา ไปดีกับกิจกรรมต่างๆ การเดิน การเล่น การเสพนะครับ ไปดีกับการที่เราจะเจอคนรอบข้าง เมื่อพลังเจตนาดีเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นมาได้เอง เจตนาดีคืออะไรครับ เราอยากให้ตัวเราดี เราอยากให้เราเป็นคนรวย คนมีเงินนะครับ แต่การที่เราไปทำทุกวันเนี่ย มันจะเห็นผล มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ วันแรกๆที่ทำเนี่ย มันจะไม่เท่าไหร่ แต่ผ่านไปสักสองวันสามวันเนี่ย สำหรับตัวผมเองนะ ผมเริ่มเห็นข้อแตกต่าง แต่ที่ผมพูดเนี่ย ไม่ได้พูดปากเปล่า มันคือวิดีโอชุดที่ สิบเก้า ผมมีเนื้อหาให้ญาติมาเติมการลองการพัฒนาพลังเจตนาที่ดีนำไปสู่การรู้วิธี วิธีที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ไปถึงจุดที่เราจะรับรางวัล ไปถึงจุดที่จะรับรางวัลของพวกเราร่วมกัน ที่ผมบอกต่อวิดีโอเนี่ยอยากให้เป็นบุญ แต่ก็อยู่ในฝั่งที่เป็นความเห็นแก่ตัว และความมักง่ายด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่าผมไปทำงานบริษัทแห่งหนึ่ง แล้วผมไปชวนทุกคนว่ามา เรามาร่วมกันตั้งเจตนาที่ดีว่าเราจะทำงานที่บริษัทนี้ด้วยความรักรู้สึกดีกับการทำงาน เพื่อผลประโยชน์ของพวกเราเอง เพื่อความก้าวหน้าของบริษัทด้วย เพื่อสิ่งดีๆเกิดขึ้นร่วมกันด้วย อาจจะมีคนหาว่าผมเป็นบ้า แต่การที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไป เราไม่ได้ไปเปลี่ยนบริษัทไหนครับ แต่ผมอาจจะเจอใครสักคน อาจจะเจอใครสักคน ที่มาร่วมกันครับ สร้างบริษัทของพวกเรา แต่มันไม่ใช่แค่บริษัทไง มันคือกิจกรรมการงาน มันคือรูปแบบชีวิต จุด จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ก็คือคนคนเดียวมีเจตนาดี อาจจะเจอความยากลำบาก อาจจะเจออุปสรรคหลายอย่าง แต่การที่เรามาพัฒนาเจตนาดีร่วมกันเนี่ย ให้มีพลังและคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้น ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น มันเหมือนกับมีคนที่รวมกลุ่มกันเพื่อขับรถไปเที่ยว รวมกลุ่มกันเพื่อทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเนี่ย มันให้ผลดีอย่างมากนะครับ ลองไปนึกดูแล้วกันนะครับ แต่ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เพราะว่าใครจะเชื่อในการฟังวิดีโอเพียงครั้งเดียว ซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะฟังไม่จบ แล้วผมก็ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ไม่ใช่คนที่จะอธิบายได้เก่งนะครับ คือวิดีโอผมมันมีจุดอ่อนนั่นแหละ พูดง่ายๆ ก็คือญาติอาจจะฟังแล้วอีหยังวะฟังไม่รู้เรื่อง แต่การที่ญาติไปฟังซ้ำๆ ไปฟังบ่อยๆ ญาติจะเริ่มเคยชินนะครับ แล้วไปดึงบางอย่างเนี่ยออกมาใช้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับตัวท่าน ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างง่ายเข้าไปอีกก็คือสมาร์ทโฟนนะครับ ทุกคนก็อยากใช้นะครับ แล้วมันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ แต่ถ้าให้ทุกคนไปอ่านพิมพ์เขียวสมาร์ทโฟน เพื่อนำไปสู่การผลิตและพัฒนาสมาร์ทโฟนได้เอง จะมีกี่คนที่อ่านเข้าใจนะครับ แต่เรื่องที่ผมกำลังจะนำเสนอเนี่ย ตั้งแต่วิดีโอหมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขสิบเก้านี้ ไม่ได้ซับซ้อนเท่าสมาร์ทโฟน แต่มีคุณภาพมากกว่า ผมไม่ได้บอกว่าผมไปเจอสิ่งดีๆ แล้วผมอธิบายได้ดีแล้วนะครับ คือผมไม่ใช่นักอธิบายที่ดี พูดง่ายๆ แต่ผมจริงใจ ผมอยากให้ชาติบ้านเมืองเจริญจริงๆ อยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆ แล้วการที่เราจะทำได้ มันไม่ต้องเสียเงินสักบาท แค่ไปใส่ใจนะครับ เพื่อให้เกิดพลังเจตนาที่ดี แล้วนำไปสู่การรู้ว่าเราจะทำยังไงต่อไป รู้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้น ผมหวังพึ่งพาญาติชาวไทยนะครับให้ญาติชาวไทยทุกคนเนี่ยกระจายกันไปลองนะครับ พัฒนาพลังเจตนาในแบบของท่านเอง นึกง่ายๆอีกผมไม่ต้องเก่งนะครับ สมมุติว่าเรื่องราวเหล่านี้ ไปถึงคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีความหวังดีกับชาติบ้านเมืองเขาไปวิจัยด้วยตนเองว่าจะมีวิธีง่ายๆแบบไหนหรือมีวิธีแบบมืออาชีพแบบไหนที่จะช่วยให้คนเนี่ยพัฒนาได้แบบดีๆนำไปสู่การพัฒนาทีมพัฒนาชุมชนสังคมหน่วยงาน พัฒนาในระดับต่างๆของประเทศไทยของเราจนทำให้ประเทศไทยของเรายกระดับขึ้นมาได้อาจจะไม่ใช่แค่คำว่าพลังเจตนาดีก็ได้แล้วโอกาสที่ข้อมูลข่าวสารอย่างนี้เนี่ยไปถึงคนที่เก่งกล้าสามารถในเมืองไทย ก็อยู่ในมือท่านนะครับผมไม่ได้บังคับท่านนะครับแต่ผมกราบขอร้อง นะครับด้วยความรักด้วยความจริงใจนะครับ หวังว่าท่านจะเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ อาจจะนะครับอาจจะแล้วกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ท่านเลือกนะครับว่าท่านจะเปิดโอกาส ให้แนวคิด ในการ พัฒนา ชาติบ้านเมืองโดยเริ่มต้นจากการพัฒนาคน แล้วการที่ทุกคนสามารถไปหาจุดเริ่มต้น ในการพัฒนาตนเองได้แล้วเริ่มต้นทุกวันโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท แถมยังส่งผลดี ต่อชุมชนสังคมด้วยนะครับนึกภาพหน่วยงานแห่งหนึ่งครับไม่ต้องไปคิดว่าใครจะเก่งใครจะรู้มากนะครับแต่ทุกคนครับ ไปลองถามตัวเองว่า เราจะทำอะไรเพื่อให้หน่วยงานของเราดีขึ้นเราจะทำอะไรเพื่อให้ตัวเราดีขึ้นเพื่อให้เพื่อนร่วมงานของเราดีขึ้นพร้อมกับงานมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเราจะทำอย่างไรนะครับให้การทำงานและใช้ชีวิตของพวกเราเนี่ยดีขึ้นโดย ทุกคนไปนึกแล้วว่างๆมาคุยกันนะครับ ไม่ได้บอกว่าวันแรกที่มาคุยกันเราจะคุยกันรู้เรื่องเราจะเจอวิธีที่ดีที่สุดแต่หน่วยงานที่เปิดให้โอกาสอย่างนั้นให้เกิดขึ้น แล้วมีการคุยกันเป็นครั้งคราวไม่แน่นะครับ หน่วยงานท่านอาจจะมีการพัฒนาขึ้นมา อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ได้ แต่นึกภาพในระดับที่ใหญ่กว่าหน่วยงานก็คือโอกาสอยู่ในมือท่าน ที่ท่านจะบอกต่อวิดีโอนี้ไปแล้วนึกภาพที่คนไทยนะครับ เรามานึกว่าทำยังไงนะตัวเราเองครอบครัวของเราชุมชนหน่วยงานของเราสังคมของเราการเมืองไทยประเทศไทยที่ที่แบบ ของเราอะนะครับอาจจะไม่ใช่ประเทศไทยที่เรารักของทุกคนก็ได้นะครับแต่เป็นประเทศไทยของเราเนี่ยแค่นึกนะครับนึกว่าทำยังไงฉันถึงจะดีขึ้นล่ะก็ได้นึกว่าหน่วยงานของฉันทำยังไงถึงจะดีขึ้นล่ะก็ได้นึกถึงครอบครัวว่าทำยังไงถึงจะดีขึ้นก็ได้นึกถึงว่าทำยังไงประเทศไทยถึงจะดีขึ้นก็ได้ ในวันแรกที่นึกเราอาจจะนึกไม่ออก แต่การที่เราไปต่อยอดไปพัฒนาการนึกทุกวันไปถึงระดับหนึ่งเมื่อพลังการนึกเมื่อความชัดเจนในการนึก เกิดขึ้นแล้วมันจะนำไปสู่การกระทำ นะครับแล้วในขณะที่นึกและไปทำนั้นนะครับพลังเจตนาก็จะเพิ่มขึ้นคุณภาพของเจตนาดีๆก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่ง มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ เราแค่ไม่เคยลองมาก่อนผมเองก็พลาดมาทั้งชีวิตเพราะว่าผมตื่นนอนด้วยความมึนงงตื่นนอนก็สักแต่ว่าตื่นบางครั้งก็ไม่อยากลุกบางครั้งก็เกลียดการที่ต้องตื่นอยากนอนต่อแต่ด้วยความจำเป็นนะครับมันส่งผลให้เกิดพลังที่ไม่ดีเนี่ย ถาโถมเข้ามาในตัวเราแต่ถ้าให้ผมเฉลยจุดง่ายๆก็คืออะไรครับการที่พลังเจตนาที่ดีของเราเนี่ยมีพลังและคุณภาพเพิ่มพูนขึ้นไปถึงระดับหนึ่งแล้ว มันจะทำให้เกิดปัญญาก็คือการที่รู้ว่าเราจะไปยังไงต่อดีเราจะพัฒนาการรู้ดีและทำได้ดีเนี่ยยิ่งยิ่งขึ้น นะครับมันไม่ใช่แค่ เจตนาดีอย่างเดียวแต่ผมไม่ได้พูดปากเปล่าผมยังมีข้อมูลซึ่งผมก็ไม่เคยรู้มาก่อน นะครับผมอัดวิดีโอไล่มาตามลำดับด้วยความที่รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับรู้แบบงงๆแต่ตอนนี้เนี่ยความรู้ความเข้าใจของผมชัดเจนขึ้น นับจากวันที่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือการที่ผมครับประมาณ สามสี่ วันหรือ ห้าหก วันนี่แหละ ที่ผมมาใส่ใจครับ รักรู้สึกดีกับตนเองแล้วก็มาดูว่าเราจะทำอะไรดีนะการที่เรามาใส่ใจว่าเราจะทำอะไรดีนะนั่นแหละ คำตอบวิธีการที่จะทำต่อไปเนี่ย มันก็ดีและมีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้น แล้วมันเป็นตอนนี้แล้วมันเป็นตอนนี้ที่ต่อเนื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมใส่ใจตนเองแค่ ก่อนตื่นเนี่ยแล้วชีวิตผมจะดีขึ้นเพราะว่าผมใส่ใจแค่นี้นะแต่การที่ผมใส่ใจตนเองให้ดีในก่อนตื่น มันจะเกิด คุณภาพของการใส่ใจนะครับแล้วคุณภาพของการใส่ใจนั้นมันจะถูกนำไปใช้ กับสิ่งต่างๆในชีวิตของผมโดยอัตโนมัติมันเป็นธรรมชาตินะครับแต่เราเราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องไปใส่ใจ เวลาทั้งหมดในชีวิตของเราให้มันดีไม่ใช่อย่างนั้น แต่เราล็อกตนเอง ให้ตรงเวลาแค่ห้านาทีสิบนาทีตรงไหนก็ได้ครับ ลองไปฝึกดูไม่ต้องเสียเงินสักบาทไม่ต้องเสียเวลามากมาย ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากนะครับ ก็อยากให้มองว่าเป็นบุญนะครับ เปิดโอกาสนะครับ ให้ญาติชาวไทยได้ลองนะครับเผื่อฟลุกครับ นะครับขอบพระคุณจริงนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับฝากโอกาสประมาณนี้เนี่ย ให้ญาติชาวไทยได้ลองพิสูจน์ครับ